ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะทางช่องวันนี้ เราจะ พาท่านมา ทำกับข้าวสูตรเด็ดนะคะ วันนี้จะทำต้มยำ พริกดำนะคะต้มยำพริกดำอึ่ง พอดีแม่อองไปเจอชาวบ้านเขาได้ฝนตกนะคะ เขาได้อึ่งมาแม่อองก็เลยมาจะมาทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เขาย่างไฟมาแล้วนะคะอึ่งอ่าง เขาย่างไฟสุกแล้ว ทีนี้เราก็จะมาต้มยำพริกดำนะคะเพื่อนๆอร่อยมากนะคะอันนี้ขั้นตอนแรกแม่อองก็มาเอาใบมะกรูดตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ยอดมะกอกนะคะยอดมะกอกแม่อองชอบมากค่ะปลูกไว้นะคะ ยอดมะกอกในสวนของเรานะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ นี่นะคะกำลังเก็บใบมะกรูดนะคะแม่อองเตรียมวัตถุดิบอยู่นะคะ ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้แล้วก็ใบมะกอกเนาะยอดมะกอกอ่อนๆเลยนะคะน่ากินค่ะ แล้วเราก็ จะมา อันนี้เครื่องเราเผาก่อนนะคะข่าตะไคร้เราเผาเสร็จแล้วแม่อองก็ หั่นใส่ครก แล้วแม่อองก็จะโขลกนะคะโขลกให้ละเอียดก็ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะคะโขลกหยาบนะคะโขลกหยาบนะคะเพื่อนๆโขลกหยาบเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ เอาไปต้มเนาะ ขั้นตอนต้มก็ไม่ยากนะคะอึ่งที่เราซื้อชาวบ้านมาแล้วเนาะ คือย่างสุกแล้วนะคะเราก็เอาไป ทำความสะอาดท้องเขาออกแต่ว่าไข่ไม่ต้องเอาออกนะคะเพราะว่า อึ่งเขาจะมีไข่นะคะหน้านี้จะมีไข่เยอะเลยนะคะแม่อองก็ ไม่ต้องเอาไข่ออกนะคะ เสร็จแล้วเราทำแล้วก็ อันนี้แม่อองโขลกพริกแกงก่อนนะคะขั้นตอนแรกก็ โขลกพริกเผาที่เราทำเนาะพริกเผาพริกดำนะคะเรียก ต้มยำ นี่นะคะต้มยำเครื่องเผาเราเอาไปเผาหมดนะคะข่าตะไคร้อะไรเราก็ไปเผา เสร็จแล้วเราก็มาโขลกด้วยโคกหินเนาะ น้องก็โขลกโขลกไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ใส่พริกป่นลงไปเกลือลงไปนะคะ แล้วก็โขลกนะคะ เกลือกับพริกป่นนะคะแม่อองใส่ลงไปนะคะ แล้วก็โขลกไปเรื่อยๆนะคะ แต่เราไม่ต้องหยาบไม่ต้องละเอียดมากนะคะเพื่อนเอาพอหยาบค่ะพอหยาบนะคะ เพราะว่า ต้มยำพริก ดำนี่เขาจะ ไม่ค่อยละเอียดมากนะคะละเอียดมากน้ำเขาจะ ข้นไปนะคะ ก็จะมีสูตรของเราอยู่เนาะ ต้มยำกบก็ทำเหมือนกันนะคะอึ่งก็ทำเหมือนกัน แต่แม่อองก็ เคยทำต้มยำกบก็ทำอย่างนี้ก็อร่อยเหมือนกัน ค่ะสูตรเดียวกันเลยค่ะเพื่อนๆ ต้มยำกบก็สูตรเดียวกัน ค่ะหลังจากเราโขลกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักออกไปค่ะตักออกไปใส่ถ้วยนะคะ ใส่ถ้วยเดี๋ยวเราก็จะไปเตรียมต้มน้ำเนาะ ในระหว่างเรา อันนี้เราก็ ไปต้มน้ำค่ะต้มน้ำเพราะว่า วันนี้แม่อองจะทำที่เตาถ่านนะคะ แล้วก็เราต้มน้ำแล้วเราก็จะมาเด็ดผักเนาะ แม่อองก็มีชะอมนะคะ
ใช่
ชะอมสดๆเก็บมาจากในสวนเรา แล้วก็ใบกะเพราเนาะใส่ให้เขาหอมไม่
เลย
ดับกลิ่นคาวเนาะ แล้วก็มีกะเพรา แล้วก็มีข่าอ่อนค่ะข่าอ่อน ลำข่าอ่อนแม่อองขุดมาแล้วก็ถอนมาแล้วก็จะ ลอกเขาออกนะขาวๆนะคะ ข่าอ่อนค่ะเพื่อนๆคนไหนคงกินเป็นเนาะ ข่าอ่อนมาแล้วก็ลอกออกแล้วก็มาหั่นนะคะแล้วก็ ใบ มะกอกเนาะมะกอกป่านะคะที่ลูกมันเอามาใส่ตำส้มนะคะ แม่อองก็จะเอามาหั่นนี่ ไอ้ต้มยำของเขาเนี่ยเครื่องเขาจะเยอะหน่อยเนาะส่วนมากจะเป็นผัก ข้างเคียงของเขาเนี่ยจะไปดับกลิ่นนะคะเพราะแม่ออนก็เคยทำตั้งแต่ ไหนแต่ไรมาก็กินอย่างนี้เนาะคนอีสานเนาะเขาก็จะต้อง ต้มเขาจะต้องใส่ พวกผักสมุนไพรนี่เยอะแยะเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่แม่ออนก็ต้มน้ำแล้วดูก่อนนะคะ น้ำแม่อองก็ใส่ไปขวด ทีนี้ใส่ไปขวดนึงนะคะแม่อองก็ต้มต้มต้ม เสร็จแล้วเราก็ อันนี้ใช้ไฟฟืนนะคะ วันนี้ไม่ได้ใช้ถ่านก็จะควรเล็กน้อยเนาะ แก๊สก็อยู่บนบ้านอันนี้เป็นครัวเปิดของแม่อองอยู่ข้างล่างเนาะก็จะมีครัวเปิดอยู่ อันนี้เครื่องที่เราโขลกแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ ดูไฟให้เขาลุกหน่อย พอเราน้ำเริ่มเดือดใส่น้ำปลาร้านะคะน้ำปลาร้าแม่อองกองมาแล้วนี่น้ำปลาร้า ใส่ลงไปเลยนะคะ เราจะใส่ไปสัก2 ทัพพีก่อน เดี๋ยวค่อยเค็มนะคะอย่าทำเค็มค่ะเดี๋ยวจะเป็นลูกไตโรคไตเอานะคะ อันนี้ใส่ไป2 ทัพพีแล้วก็ตามด้วยผงนัวนะคะผงนัวก็ช้อนเดียวพอค่ะ ก็ไม่ต้องเต็มมากค่ะช้อนหนึ่ง ประมาณช้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วย ผงใบบุญนะคะผงใบบุญ ใบบุญของเขานี่ก็ ใช้ประจำ ก็อร่อยนะคะของเขาจะนัวค่ะนัวแม่อองก็ชอบรสของเขาก็กินประจำนะคะ ถ้ามีหลายรสมีรสต้มจืดมีอันนี้ยำก็ได้ผัดก็ได้ทอดก็ได้เนาะ แม่อองก็ใส่ เสร็จแล้วก็อันนี้แม่อองตะกี้ไปใช้มีดตัดอยู่เนาะ อองก็ตัดไม่ออกทีนี้ก็ใส่ ใบบุญไปแล้ว เสร็จแล้วรอน้ำเราเดือดพุ่งเนาะแม่อองจะชิมดูก่อนนะคะ เราปรุงรสให้พอดีก่อนนะคะเพื่อนปรุงรสให้พอดี เอาชิมรสนี่แม่อองจะชิมรสดูก่อนนะคะ ชิมรสดูก่อนว่าเป็นยังไง ได้หรือยังคะ แม่อองก็ยัง แม่อองก็ว่าจะใส่น้ำปลาร้าอีกนิดนึงเพราะว่า จืดไปหน่อยนะคะจืดไปหน่อยน้ำปลาร้า ใส่ไปอีกนิดนึงค่ะ ใส่ไปอีกนิดนึงนะคะ
ใช้ได้ใช้ได้อยู่
ค่ะ อันนี้พอน้ำเราพุ่งพุ่งพุ่งเนาะเดือดพุ่งพุ่ง แม่อองขอชิมอีกทีนึงนะคะ อร่อยอยู่นะคะอร่อยอยู่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีก็ทำกินได้นะคะ มันก็ไม่ยากหรอกแต่แม่อองไปซื้อเข้ามาเขาย่างเสร็จแล้ว เราก็มาทำความสะอาดแค่นั้นเราก็
ภาพยนตร์
ทำเป็นชิ้นๆเราก็ต้มได้เลยนะคะ นี่นะคะแม่อองทำมาแล้ว เสร็จแล้วเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เขาย่างมาแล้วนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ ไข่เต็มท้อง นี่ ค่ะ อันนี้แม่อองก็เคี่ยวไปก่อนนะคะ ยิ่งเคี่ยวนานยิ่งอร่อยนะคะ สูตรเนี่ยตอนเป็นเด็กแม่อองชอบมากเลย ขาเดียวเนี่ยตอนเดียวขาเดียวเนี่ยนะ กินข้าวอิ่มเลยนะแต่ แม่อองอยู่อีสานเนาะก็อยู่ชัยภูมิ แค่อึ่งขาเดียวหรือว่าไข่อึ่งไข่เดียวเนี่ย กินข้าวอิ่มเลยนะคะ อันนี้ผักนะคะที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลย มีข่าอ่อนค่ะแม่อองใส่ข่าอ่อนก่อนนะคะ ข่าอ่อนแม่ลอกข่าอ่อนแม่อองลอกมา แล้วก็ใบมะกรูดตามด้วยใบมะกรูด แล้วก็ใบมะกอกใส่ไปเลยค่ะ อันนี้เปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวแล้วก็ใบมะขามอ่อนนะคะ ผักเยอะค่ะ ผักเยอะต้องใส่ผักเยอะนะคะ ต้มยำพริกดำนี่ ต้องใส่ผักเยอะค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหน ไม่มีผักก็ซื้อเอา แต่ว่าแม่ออง ไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะว่าปลูกไว้ ในสวนเรามีครบเลย เราจะมี คำอยู่คำหนึ่งเนาะ ชอบอันไหนปลูกอันนั้นนะคะ ชอบอันไหนปลูกอันนั้น แม่อองชอบอยู่ไม่กี่ผักแล้วอองก็ปลูกครบเลย ใบมะขามอ่อนอย่างนี้แม่อองก็ปลูกไว้แล้วก็ตัดให้ต้นเตี้ยเนาะ หน่อไม้อย่างนี้เราก็ปลูกเนาะเราชอบเนาะ มะเขือเราก็ปลูกเราชอบ นี่แม่อองใส่ชะอมลงไปเลยนะคะชะอมตามหลังเลยนะคะ ชะอมแม่อองมีเยอะมากค่ะ300กว่าต้นเนาะ ก็ ปลูกไว้บางทีมีเวลาก็เก็บขายบางทีไม่ว่างแม่อองก็ไม่ได้ขายก็ยาวก็ไปแต่งกิ่ง แล้ว คลิปหน้าแม่อองจะ ตอนกิ่งชะอม ขายนะเพราะมีลูกค้ามาสั่งนะคะ แม่อองจะทำ YouTube ให้เพื่อนๆดูอีก เพราะว่า เขามาสั่งหลายวันแล้วเราก็ไม่ได้ลงมือชำกิ่งชะอมก็ทำไม่ยากเหมือนกันนะคะแม่อองก็ ทำมานานแล้วทำแล้วก็ชอบเนาะชอบงานอย่างนี้ ชำกิ่งชะอมชำกิ่งมะลิแม่อองทำได้หมดนะคะ นี่นะคะผักเยอะนะคะใส่ลงไป เห็นไหมคะแล้วก็เคี่ยวปัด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  อันนี้แม่ออง แม่อองว่าทำกับข้าวกับฟืนเนี่ยอร่อยนะคะเพื่อนนะ ถ้าเรามีครัวเปิดเนาะครัวเปิดหมายถึงโล่งๆเราก็ทำได้นี่แม่อองทำที่โล่งๆนะคะ ถ้าบางวันแม่อองก็ทำข้างบนเนาะเอาข้างบนในครัวแม่ออง อยู่บนบ้านแต่อันนี้ทำอีกชั้นล่างก็เป็นครัวเปิดเราอยากจะ ย่างอะไรอย่างนี้เนาะควนไฟ เห็นไหมคะแม่อองก็ ค่ะนี่ก็ชิมอีกทีนึงเนาะโหอร่อยมากเลยนะคะหอม เพื่อนๆอยู่ข้างนอกหอมไหมคะ แต่แม่อองทำแม่อองหอมมากเลยนะคะ แม่อองก็เคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ ไอคลิปนี้แม่อองจะไม่ตัดต่อคลิปเนาะ จะทำให้เพื่อนๆเห็นเลยว่า วิธีการทำต้มยำพริกดำอึ่งเนาะ ก็ทำเหมือนกันต้มยำพริกดำกบนะคะทำเหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกันเปียบเลย แต่อันนี้เราเปลี่ยนเป็นว่าเป็นอึ่งเนาะ เพื่อนไม่กินอึ่งก็กินกบ ไม่กินกบก็ต้มยำพริกดำปลาก็ได้